ความเชื่อเรื่องครูกายแก้วนะครับเราอาจจะฟังในมุมมองของคนที่เขาไม่เชื่อหรือว่ามองเรื่องวัตถุมงคลกันไปต่างๆนานาเป็นธุรกิจไปแล้วมาฟังจากลูกศิษย์นะครับตัวเอกตัวยงของครูกายแก้วกันบ้างครับก็คือคุณกฤษบุญยะเลี้ยงครับหรือว่าเป็นน้องชายของคุณกระแตอาสยามนั่นแหละคนที่เขาเคารพนับถือนะครับแล้วก็บูชาจนชีวิตเนี่ยได้หยิบได้ดีเขาเชื่อแบบนั้นนะครับคือเขามาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดนะครับคุณผู้ชมบอกเล่าถึงอิทธิฤทธิ์และความเชื่อต่อครูกายแก้วปาฏิหาริย์ที่เจอมากับตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปถึงประเทศจีนด้วยนะครับคุณผู้ชมคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือว่าทำไมครูกายแก้วถึงดูน่ากลัวนะครับดูแล้วน่ากลัวเหมือนไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรที่จะเคารพนับถือนะก็คือบอกว่าแววตาสีแดงมีเขี้ยวมีเล็บแล้วก็ตัวดำใหญ่นี่เป็นเทพที่มีความแตกต่างและดูน่าเกรงขามหรือน่ากลัวทำไมถึงมาเป็นเทพนะครับพิธีกรในรายการถามคุณกฤษเนี่ยบอกว่ามองแล้วว่าก็เคยถามอาจารย์นะครับเขาก็บอกว่าคนที่บูชาครูกายแก้วที่มีรูปหน้าท่านเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อให้ท่านเนี่ยมีบารมีและก็น่าเกรงขามน่ากลัวสิ่งศัตรูต่างๆ พวกดวงตกไม่ดีภูตผีปีศาจจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรเราหรือมันจะได้สะท้อนกลับไปนี่หลายคนถามว่าทำไมถึงดูน่ากลัววันนี้ชัดเจนนะครับลูกศิษย์ที่เขาเคารพบูชาเขาบอกว่าน่ากลัวเพราะว่าจะได้ดูน่าเกรงขามบารมีสิ่งไม่ดีอะไรมาเห็นจะได้สะท้อนกลับไปนี่นะครับส่วนอีกคำถามหนึ่งครับตัวของคุณกฤษเองที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับเคยบูชาเจอปาฏิหาริย์อะไรบ้างไหมเจอกับตัวเองเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย คุณกฤษบอกว่าปกติตนเองเนี่ยไหว้ครูกายแก้วอยู่แล้วแต่ไม่ได้ไหว้แบบจริงจังเพราะว่านักธุรกิจเองก็ดีนักแสดงก็ดีเจ้าของธุรกิจต่างๆรวมถึงนักการเมืองเนี่ย ก็มาไหว้มาปรึกษาอาจารย์ถึงปัญหาต่างๆบางทีกฤษเนี่ยไม่เจออาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อยนี่คืออาจารย์ที่เออปลุกเสกหรือว่าปลุกปั้นครูกายแก้วอีกหนึ่งคนนะครับนะครับหรือว่าอาจารย์หน่อยเนี่ยให้กิจพาแขกไปไหว้ครูกายแก้วหน่อยท่านก็สั่งของมาไหว้ผมก็สั่งอีกเพื่อตัวเองไหว้ด้วยไม่เคยจริงจังคุณกิตบอกไหว้ผ่านๆไม่เคยจริงจังเลยครั้งหนึ่งคุณกิตอยากจะเป็นนักร้องครับต้องคุณกิตบอกว่าไม่เคยมีค่ายไม่มีทุนทรัพย์เป็นของตัวเองยังเด็กเห็นคนอื่นไหว้แล้วชีวิตดีไหว้บ้างครับก็เริ่มไหว้ครูกายแก้วแบบจริงจังปกติไหว้แบบผ่านๆเห็นเขาไหว้ก็ไหว้ตามอันนี้ทั้งปฏิบัติทั้งสวดทำทุกอย่างไหว้ผลไม้ถือศีลทำทุกอย่างที่อาจารย์หน่อยบอก เสร็จปุ๊บจู่ๆเงินก้อนหนึ่งมาเลยครับจะบอกว่าชีวิตติดลบก็ได้เพราะว่าพูดตรงๆเด็กผู้ชายโตแล้วส่วนใหญ่จะไม่ขอเงินพ่อแม่เราอยากเป็นนักร้องต้องการเป็นนักร้องมันใช้ทุนทรัพย์สูงทั้ง production การแต่งต่างๆได้เงินมาก้อนหนึ่งจากการขายเครื่องสำอางของพี่กระแตทั้งๆที่มาทีหลังคนอื่นและเป็นผู้ชาย ขายของไลฟ์สด มีคนซื้อยังไม่รู้แล้วแป้งเบื่ออะไรครับคุณกิตบอกใช้กับอะไรได้เงินมาก็เลยเอาไปทำเพลงนี่ซึ่งแน่นอนว่า ชื่อเสียงของอาจารย์หน่อยกับครูกายแก้วเนี่ย ดังไกลถึงต่างประเทศด้วยนะครับคุณคุณเออคุณกิตบอกนี่ครับผู้ชมก็เป็นความเชื่อนะเห็นว่าคนจีนเนี่ยเดี๋ยวจะน่าแห่ทะลักแล้วไปตั้งอยู่ตรงห้วยขวางเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเออแลนด์มาร์คหรือไม่ที่คนจีนเนี่ยทัวร์จีนจะไปลงน้ำในการที่จะไปสักการะบูชาครับ